นมัสการพระอาจารย์วันทาครูอาจารย์อรุณสวัสดิ์ท่านกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ การใดๆก็ขอให้สำเร็จสมหวังดังใจ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันศุกร์แรม เจ็ด ค่ำเดือน เจ็ด ปีมะโรง วันนี้เป็นวันโกน ขออภัย หลีกเลี่ยงการมงคลนะครับ สีความสำเร็จของวันนี้คือสีชมพู สีบานเย็น สีม่วงอ่อน สีโชคของวันนี้คือสีขาวเทา สีเมฆหมอก สีตะกั่ว สีบอลเงิน ทิศความสำเร็จของวันนี้คือทิศอาคเนย์หรือทิศตะวันออกเฉียงใต้ ทิศอับโชคของวันนี้คือทิศพายัพหรือทิศตะวันตกเฉียงเหนือ เครื่องประดับความสำเร็จของวันนี้คือโกเมนทับทิมสีชมพู พลอยชมพูหินสีชมพู เด็กที่เกิดวันนี้ทั้งหญิงและชายไม่ควรมีอักษรที่เป็นกาลกินีในชื่อคือ ยอยักษ์รอเรือริงและมอแหวน เด็กชายที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดตัวใดตัวหนึ่งนำคือกอไก่ขอไข่ขอขวดขอควายขอคน คอระฆังและงองู เด็กหญิงที่เกิดวันนี้ควรใช้อักษรที่เป็นมงคลสูงสุดเช่นเดียวกันนะครับ ตัวใดตัวหนึ่งนำคือ จอจานชอชิงชอช้างโซโซ่ชอกระเชยและยอหญิงเลขมงคลวันนี้เลขสามเลขห้าและเลขหก Mindset วันนี้ ปราชญ์สอนไว้ว่า ความเพียรสามารถเอาชนะพรสวรรค์ได้ เช่น นิทานเรื่อง กระต่ายกับเต่า ขอเป็นกำลังใจในการเริ่มต้นวันใหม่ให้กับทุกท่านนะครับ เสียอะไรก็เสียไป แต่อย่าเสียกำลังใจ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ขอบคุณและสวัสดีครับ